เชิญท่านเดชอิศม์ก่อนครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมเดชอิศม์ ขาวทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานที่เคารพครับผมได้เปิดดูร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปี 2566 เห็นแล้วว่าทุกโครงการล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น และผมเชื่อว่าวันนี้ประเทศไทย ต้องการงบประมาณเหล่านี้ไปสู่พี่น้องประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ แต่ยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งผมเห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญน้อยเกินไป นั่นก็คืองบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งในปี 65 ทางรัฐบาลได้ตั้งงบประมาณเอาไว้ 29.5% ของรายได้ สุทธิของรัฐบาล มาในปี 66 รัฐบาลได้ตั้งไว้ 29.6% นั่นก็แปลว่ามากกว่า ปีที่แล้วแค่ 0.1% ซึ่งผมถือว่าเพิ่มขึ้นน้อยมากๆความเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะต้องจัดสรรงบประมาณไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องไม่น้อยกว่า 35% ซึ่งความเห็นของผมนั้นก็สอดคล้องกับ พระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 2542 ซึ่งมาตรา 30 อนุ 4 ได้กำหนดไว้ว่า ให้รัฐบาลกลางจัดสรรเงินงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในปี 2550 ต้องให้กับท้องถิ่นไม่น้อยกว่า 25% และต้องให้งบประมาณกับท้องถิ่นมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง ต้อง ให้ได้งบประมาณกับท้องถิ่นไม่ต่ำกว่า 35% ตามวันเวลาที่มีความเหมาะสม แล้วตั้งแต่ปี 50 จนกระทั่งถึงปีนี้คือปี 66 เป็นเวลา 16 ปีครับ เมื่อไหร่จะถึงเวลาที่เหมาะสม ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องกระจายอำนาจ โดยเฉพาะกระจายเงินงบประมาณไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวผมเอง ผมขอสนับสนุนนะครับพรบแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจในปี 42 ผมมีเหตุผล 3 เหตุผลประกอบ เหตุผลข้อที่ 1 ครับ ไม่มีใครหรอกครับที่จะรู้ปัญหาของท้องถิ่นได้ดีกว่านักการเมืองที่มาจากท้องถิ่น คือผู้บริหารท้องถิ่น แล้วไม่มีใครหรอกครับที่รู้วิธีการในการแก้ปัญหาให้กับท้องถิ่น ได้ดีไปกว่าผู้บริหารท้องถิ่น น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่ดีน้ำท่วมน้ำแล้งผมเชื่อว่าผู้บริหารท้องถิ่นรู้ดีกว่าใครๆที่สำคัญ ท่านประธานที่เคารพครับ ผู้บริหารท้องถิ่นนั้น เขาเอาใจ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นของเขา เพราะว่า อีก4 ปีจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นใหม่ ถ้าเขาทำผลงานไม่เป็นที่ประทับใจทำงานไม่ดีแน่นอนครับพี่น้องในท้องถิ่นนั้นไม่เลือกตั้งเขามาแน่อย่างแน่นอน ทีนี้วกกลับมาดูราชการส่วนภูมิภาคครับ ข้าราชการส่วนภูมิภาค ข้าราชการ มาจากต่างภาคบ้างมาจากต่างจังหวัดบ้างมาจากต่างท้องถิ่นบ้าง แล้วเหตุผลทั้ง3เหตุผลไม่ว่าการรู้ปัญหาของท้องถิ่น ไม่มีทางที่จะรู้ดีไปกว่าคนในท้องถิ่น วิธีการแก้ปัญหา ให้กับท้องถิ่นก็แน่นอนครับอย่างไรเสียก็ต้องแพ้พี่น้องประชาชนที่มาจากท้องถิ่นอย่างแน่นอน ทีนี้มาเรื่องการเอาใจ เป็นไปไม่ได้เลยที่พี่น้อง ข้าราชการจากส่วนภูมิภาคที่จะมาเอาใจประชาชนในท้องถิ่น กับตรงกันข้าม นะครับ ข้าราชการส่วนภูมิภาคต้องเอาใจ เจ้านายที่อยู่ที่ส่วนกลาง ต้องเอาใจอธิบดีหรือเอาใจปลัดกระทรวงต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าด้วยเหตุผลทั้ง3ข้อนี้ นะครับไม่ว่าท่านประธานไม่ว่าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ในสภาแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมว่าคิดเหมือนกับผมครับ ว่าถ้าเราอยากให้ประเทศเราเจริญไปมากกว่านี้ครับ เราต้องให้ส่วนภูมิภาคค่อยๆเล็กลง แล้วให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่อยๆโตขึ้น นะครับทีนี้วกกลับมาดู ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายในปี 66 นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้ 29.6% นั้นท่านใช้สูตรไหนในการแบ่งให้กับ ท้องถิ่นต่างๆนะครับ ผมอยากให้ดูอบจ.สัก4อบจ.ก่อนครับ เช่นอบจ.พัทลุงนะครับมีประชากร 522,123 คน แต่มีงบประมาณ 233.3 ล้านบาทอบจ.สงขลาครับ ที่บ้านผม มีประชากร 1,431,570 คน แต่ได้งบประมาณเพียง 181 ล้านจุด3แสนบาท มาดูอบจ.ระยอง ระนองครับซึ่งเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย มีประชากร 194,000 กว่าคน ได้งบประมาณ 93.8 ล้านบาท วกกลับไปดู อบจ.สมุทรปราการ ซึ่งมีประชากร 1,356,000 312 คน ได้งบประมาณเพียง 50.7 ล้านบาท ผมดูเหลี่ยมไหนดูมุมไหน ก็ตอบไม่ได้ว่าเกิดความยุติธรรมตรงไหนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากเสนอ สูตรของผม นะครับผมไม่สงวนลิขสิทธิ์ อยากฝากไปถึงสำนักงบประมาณ ฝากไปถึงคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับว่าท่านลองใช้สูตรผมดูผมมั่นใจว่าเกิดความยุติธรรมแก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอย่างแน่นอน นะครับ ผมจะยกตัวอย่างในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งมี 76 จังหวัดในประเทศไทย ไม่ว่าจะได้งบประมาณมาหมื่นล้านหรือ 5,000 ล้านเอาเงินจำนวนนี้ครับมาทำเป็น 100% นะครับแล้วแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ส่วนที่ 1 ครับ 30% แรกเอามาหารเท่ากันหมดทั้ง 76 จังหวัด นะครับเอาส่วนที่ 2 มา อีก 30% ต้องคำนวณตามจำนวนประชากร จังหวัดไหนที่มีประชากรมาก ก็ควรที่จะได้รับ งบประมาณมาก จังหวัดไหนที่มีจำนวนประชากรน้อยก็ควรจัดลดน้อยถอยลงตามลำดับ ส่วนข้อที่3นะครับอีก 30% เราควรที่จะให้ตามแหล่งกำเนิดภาษี นั่นก็แปลว่าจังหวัดไหนที่เก็บภาษีมาได้มาก ก็ควรที่จะท้อนงบประมาณไปสู่จังหวัดนั้นให้มากหน่อยนะครับส่วนที่4ครับ อีก 10% ผมอยากให้คำนวณตามพื้นที่ จังหวัดไหนที่มีพื้นที่มาก ก็ควรที่จะได้งบประมาณมาก จังหวัดไหนที่มีพื้นที่น้อยก็ควรที่จะได้งบประมาณน้อย สำหรับตัวผมเองครับ ผม สนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2566 อย่างแน่นอนและเต็มที่ครับ แต่อยากจะฝากว่าการทำงบประมาณในรอบต่อไปนั้น ข้อหนึ่งควรที่จะให้งบประมาณไปสู่ท้องถิ่นเนี่ยให้มากกว่า 35% ให้ได้ ส่วนที่สอง เมื่อได้มาแล้วก็ควรแบ่งให้กับท้องถิ่นต่างๆอย่างยุติธรรมครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณนะครับ